สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกเอ่อที่จะมาแนะนำวันนี้เป็นหมวกกันน็อกที่ใช้ ขับขี่กับรถพวกขับขี่วิบากนะครับ ขับขี่วิบาก หมวกกันน็อกวิบาก ใช้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบาก หรือว่าใช้แข่งนะครับ มีอยู่หลายสี มีอยู่หลายสีนะครับ มีสีเอ่อสีดำสีแดงสีโทนออกสีสีเขียว มี มีถุงให้นะครับ มีถุงหิ้วแล้วก็ที่ตลาดก็จะอยู่ในกล่อง ตัวนี้ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ หมวกกันน็อกมีโปรโมชั่น มีอยู่สามสีนะครับ มีอยู่สามสี มีช่องช่องระบายลมอยู่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนแล้วก็ อยู่ ด้านข้างนะครับ ช่องระบายลมด้านบนด้านข้าง ด้านหน้านะครับ หมวกกันน็อกมีให้เลือกสาม สามสี ก็ฝากสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบการขับขี่ รถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงหมวกกันน็อกรุ่นนี้ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น จัดโปรโมชั่นอยู่ สามโหลนะครับ โปรโมชั่นสามโหล ท่านที่สนใจ ติดต่อมาครับ เดี๋ยวช่วงนี้ สนับสนุน ท่านที่ชื่นชอบการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ติดต่อมาได้ที่หมายเลข ศูนย์หกสี่ นะครับ สี่เก้าสี่ สองสี่สี่สอง อีกหมายเลขหนึ่ง ศูนย์แปดเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่งหก หมวกกันน็อกครับ ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ มีมาตรฐาน มอก รองรับนะครับ จะมีกล่องใส่แล้วก็ มีถุงผ้านะครับ ถุงผ้าสะพายหลังได้ครับ ก็ฝาก เพื่อนๆที่ชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ